ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมีการนะครับผมนะชำกิ่งตอนผักหวานป่านะครับผมนะกิ่งที่ได้จะเป็นกิ่งอย่างนี้นะครับผมนะใครที่ได้กิ่งไปนะครับผมนะรากเยอะสมบูรณ์สามารถปลูกลงดินได้เลยโดยไม่ต้องชำก่อนนะครับผมนะในกรณีที่ผมชำนะครับผมนะผมจะชำเพื่อที่ว่าคนที่อยากปลูกแต่ไม่มีเวลาดูแลนะครับระหว่างที่รอพี่เลี้ยงโตนะครับผมอยากชำไว้ก่อนเพื่อให้มันรอดล้านเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วค่อยยกเข่งไปปลูกนะครับผมนะวิธีการชำอย่างนี้เราจะมีเวลาดูแลมันได้นะครับผมเพราะมันอยู่ใกล้มือเราเรารดน้ำเมื่อไหร่ก็ได้เราเดินดูเที่ยวเดินดูได้นะครับผมนะเพราะว่าการเลือกยอดหลังจากปลูกมันสำคัญนะครับผมนะถ้าพลาดไปนะครับผมนะปล่อยปละละเลยนะครับปลูกแล้วทิ้งเลยหายไปเลยนะครับผมนะกิ่งตอนมันก็จะแห้งหายไปเลยเช่นเดียวกันนะครับผมนะผมถึงบอกว่ากิ่งตอนมันปลูกไม่ยากแต่ต้องมีเวลาดูแลมันในสามเดือนแรกให้ดีนะครับรอดแล้วรอดเลยอายุยืนไม่ต่างจากต้นกล้าหรืออ่าเมล็ดที่มันมีรากแก้วเลยนะครับผมนะรอดแล้วรอดเลยนะอ่ะใครที่ใช้กิ่งตอนนะครับผมมันก็นะเรียกว่าเป็นการซื้อเวลาแล้วกันนะครับผมนะนะต้นกล้าก็สามปีนะครับผมนะกิ่งตอนก็สิบเดือนถึงหนึ่งปีนะครับยิ่งไซส์ใหญ่ก็การเก็บยอดก็จะได้เยอะขึ้นนะครับผมในปีแรกนะครับเพราะว่าอ่าการแตกยอดของเขามันจะพุ่งนะครับกระโดงมันจะใหญ่กิ่งมันจะใหญ่นะครับผมทำให้การสร้างทรงพุ่มในปีแรกๆมันได้เยอะกว่านะครับผมนะอ่าอันนี้นะครับผมเป็นกิ่งตอนผมตัดเชือกออกละนะครับผมส่วนด้านบนตรงนี้นะครับผมนะมันไม่มีรากหรอกนะครับผมด้านมุมบนนะฮะเราสามารถฉีกมันได้เลยนะครับผมเราจะบีให้มันฉีกหรือว่าขาดไปก็ได้เลยนะฮะเพราะด้านบนไม่มีรากอยู่แล้วนะครับเพราะไอ้แหลมๆเนี่ยไม่มีรากรากจะอยู่ระหว่างกลางตุ้มนี้จนถึงด้านล่างนะครับผมนะรากที่ยาวคือรากที่โผล่ถึงด้านล่างนะครับเพราะมันจะออกจากตรงนี้นะครับยาวถึงข้างล่างเลยนะครับผมส่วนรากที่เป็นเขี้ยวงูออกมาปุ๊บชนถุงเลยอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้คือรากอ่อนรากไม่สมบูรณ์นะครับรากไม่แข็งแรงนะครับเวลาเอาไปปลูกโอกาสที่มันจะไม่รอดมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นเลือกรากที่มันยาวๆนะครับผมเนี่ยรากที่มันโผล่ข้างล่างนะฮะขอให้ปลายรากโผล่ด้านล่างเงี้ยโอเคเลยนะครับไม่ใช่ว่าโผล่มาเป็นเขี้ยวงูรอบๆใกล้ๆอย่างนี้ครับเพราะว่าควันปุ๊บออกเลยมันก็จะมาชนถุงให้เห็นเป็นเขี้ยวงูมันคือรากอ่อนนะครับผมนะรากยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับผมนะ เห็นครับเวลาผมถอดผมจะถอดแบบนี้เลยเห็นไหมฮะเนี่ยถอดลงแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ครับถอดลงแบบนี้เลยเหมือนเหมือนถอดเสื้อเห็นไหมเหมือนถอดเสื้อเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับดึงลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ฮะ เห็นไหมครับ ใครที่ได้กิ่งไปไม่มีเวลาชำนะไม่มีเวลาชำก็สามารถเอากิ่งนะครับผมตั้งไว้ในห้องน้ำหรือที่เย็นๆได้นะครับผมนะไม่ให้แดดมันเผาให้ไม่ให้ลมมันโกรกให้กิ่งแห้งหรือว่าตุ้มแห้งนะครับผมนะ ถ้าตุ้มมันแห้งนะครับเอาไว้เกินห้าวันนะครับถ้าตุ้มแห้งก็พยายามจับตุ้มไปแช่น้ำสัก สองถึงสาม นาทีฮะให้ตุ้มมันชื้นแล้วตั้งไว้เหมือนเดิมแต่ทางที่ดีได้เร็วชำเร็วโอกาสรอดจะสูงกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือกิ่งที่เรา แกะออกจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่ากิ่งที่ผมตัดคือสั้นเห็นไหมครับหนึ่งคืบเห็นไหมหนึ่งคืบ สองคืบเห็นไหมเนี่ยผมจะตัดกิ่งประมาณสองคืบผมจะไม่ปล่อยยาวเลยนะครับผมนะเพราะว่าอะไรโอกาสรอดจะสูงกว่าไอ้พวกที่ยาวๆเอาเป็นเมตรนะบอกไว้เลยนะนี่วิธีปลูกนะครับนี่ฮะปลูกเอียงๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ชำก็ชำเอียงๆแบบนี้เลยเข่งแบบนี้มันรั่วดินมันรั่วใช้สแลนนะครับสแลนดำๆเนี่ย ม้วนล้อมรอบเลยครับถ้าเราจะปลูกโดยการที่เอาตะเข่งออกก็คือตัดเหล็กตรงนี้ออกก่อนนะครับผมเนี่ยลวดตรงนี้ที่มัดค้ำกับกิ่งตอนไว้นะครับที่มันล็อกกับตะกร้าออกก่อนนะครับตัดเชือกออกเลยนะครับผมนะและ ปล่อยให้ดินมันแข็งก่อนไม่ต้องรดน้ำนะครับผมและเราพยายามนะครับบี้ตะเข่งของมันนะครับผมรอบๆพวกนี้นะครับเป็นสแลนสามารถยกขึ้นได้หรือคว่ำและถอดตะเข่งออกได้เลยนะครับในกรณีที่เราจะปลูกแบบไม่ใช้เข่งนะครับแต่ผมเวลาผมปลูกนะผมจะใช้ทั้งเข่งเลยนะครับถ้ารากมันทะลุก็ไม่ต้องถอดเลยนะครับ อ่านี่ครับปลูกเอียงๆนะครับผมนะปลูกเอียงๆแล้วก็มัดกิ่งให้มันแน่นอย่างนี้เลยนะฮะนี่เห็นไหมครับ มัดให้มันแน่นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ตัดเชือกมันออกครับผมนะสูตรของผมก็คือหลังจากที่ดินที่เราผสมนะครับจะผสมมูลไส้เดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับผมนะส่วนกิ่งที่เราปักลงไปหรือชำลงไปอย่างนี้นะครับผมจะใช้มูลไส้เดือนอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับนี่ฮะคือมูลไส้เดือนเห็นไหมนะผมก็จะโรยรอบๆตุ้มเขาอีกรอบนึงนะครับผมนะ นะเป็นปุ๋ยเย็นนะครับเป็นปุ๋ยเย็นแล้วก็จะถมด้วยดินนะครับ ดินที่เราใส่ตะกร้านี่แหละฮะนี่ฮะอันนี้คือก็ดินผสมนั่นแหละฮะดินร่วนนะครับผสมมูลไส้เดือนนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ชำง่ายนะฮะ นี่ครับหลังจากนี้เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มและรดน้ำทุกครั้งที่ดินแห้งอย่ารดบ่อยนะครับและรดทุกครั้งก็คือรดให้ชุ่มนะครับให้มันเปียกให้น้ำมันซึมถึงข้างล่างก้นตะกร้านะครับผมนะใครที่ปลูกแบบตะกร้าน้ำไหลทิ้งหนีนะต้องดูดีๆนะว่ามันซึมหรือเปล่าหรือว่ามันไหลหนีหมดนะครับ นะรดทุกครั้งที่ดินแห้งอย่ารดบ่อยรดบ่อยรากเน่าตุยนะจ๊ะนี่ครับแค่นี้เองเดี๋ยวผมรดน้ำนะครับผมแล้วประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นะแตกยอดมาเราก็เลือกยอดไว้แค่ สามสี่ ยอดก็พอนะกิ่งใหญ่แค่นี้ สามสี่ ยอดก็พอไม่ต้องถึงห้าก็ได้ขอใหญ่ๆอวบๆครึ่งกิ่งบนเอาไว้นะครับหลังจากนั้นทุกหนึ่งอาทิตย์จะต้องเดินมาดูมียอดใหม่แตกขึ้นมาอีกก็เอาออกให้หมดไปเลยนะครับให้เหลือแค่ สี่ห้า ยอดนั้นนะครับครบสองเดือนเมื่อไหร่ถ้ามียอดเกิดขึ้นมาอีกปล่อยได้เลยเป็นยอดธรรมชาตินะครับผมเนี่ยแค่นี้เองง่ายไหมคนไม่รู้ก็จะบอกว่ายากครับส่วนคนที่รู้ก็บอกว่าไงง่ายไหมง่ายครับทำตามให้ได้อย่านอกแผนครับนะอย่านอกแผนผมบอกเลยอย่านอกแผนครับ